แต่คือมาวันเนี้ย
ครับ
คือ มันเป็นปุ๋ยของ ไอ เอ ที ที่มีทุกช่วงอ่ะเหมือนช่วงทำใบเนี่ยเราก็จะมีตัวท้ายน้อยเอาตัวหน้าสูง พอช่วงที่บำรุงมันก็คือจะเหมือนประมาณมีสามสูตรเลย แล้วช่วงเอาดอกก็คือมันจะเป็นตัวท้ายสูงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลย มา พอดีมีลูกค้าทางนู้น ทางอะไรนะละลายทางโคกสมบูรณ์อะไรเนี่ย
ครับ
เขาใช้แต่ยังไม่เคยเจอกันก็เลยมาเยี่ยมมาเยี่ยมเขาเสร็จแล้วก็เลยอ้าวแดงอยู่ก็เลยแดงก็เคยไปอยู่ที่บ้านก็เลย ลองเข้ามาแนะนำทางนี้ดู แต่ทุเรียนสวย
เจจักรจันทร์
แต่ทุเรียน
ยังไม่ทันได้ฉีดเลยนี่กำลังฉีดเมื่อวานได้สามถัง <laughs>
แต่แต่ทุเรียนสวย อ่าถามว่า โอเคไหมโอเคแต่ถ้าเราจะเตรียมต้นเพื่อ เพื่อเอาลูกในปีหน้าอ่าเราควรเดินปุ๋ยให้ถูกช่วงพอเราเดินปุ๋ยถูกช่วงนะ ทุเรียนแต่ละต้นเนี่ย ใบมันจะเสมอกันมันจะไม่เป็นต้นนี้ใบเพต้นนี้แตกต้นนี้แก่อะไรเงี้ยแล้วอย่างนั้นอ่ะเราจะจัดการบริจะบริหารจัดการยากแต่พอเราเดินอ่ะช่วงนี้เราใส่สูตรตัวหน้าสูงทุกต้นอ่ะมันกินตัวเอ็นอ่ะมันก็จะออกใบมาเสมอ
ครับ
อ่าพอช่วงนี้เราต้องการที่จะให้กิ่งก้านแข็งแรงเราก็จะมาประมาณเหมือนสูตรเสมอแต่ของเราจะไม่ใช่สูตรเสมอเพราะว่า ฟอสฟอรัสในดินประเทศไทยอ่ะมันสูงเราไม่จำเป็นต้องเติม ให้มันเหลือเติมให้แค่เขากิน อาจอาจอาจจะอาจจะมีความรู้น้อยกว่า
ครับ
แต่คืออันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ครับ
แล้วพอเราเอาลูกอ่ะเราต้องเติมตัวโพแทสเซียมสูง ทีนี้ถ้าพอเดินเต็มระบบเนี่ยเราจะบริหารจัดการง่าย แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยใบมันจะเสมอกันในเวลาพ่นยาหรือดูแลจัดการแหละมันจะไม่ยากเรื่องเอาดอกเรื่องพ่นยาเรื่องอะไรมันง่ายหมด ก็เลยแวะมาเที่ยว
ผมก็ไม่เคย อันนี้มาก่อนนะไม่ไม่มีประสบการณ์ทางนี้หรอกผมก็ทำ
นั่นแหละนี่เองที่มาแนะนำ
ลองผิดลองถูกไปอย่างนั้น
ฮะแล้วอันนี้ใส่ปุ๋ยไปเมื่อไหร่นะ
ก็ ใส่สิบห้าได้ สิบวันละมั้งแต่ผมใส่ไม่เยอะนะ
อ๋อ
ใส่ทีละน้อยๆนะ
ฮะแล้วเดินปุ๋ยทุกกี่วัน
ก็ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบวันมั้งผมไม่ได้
อ๋อ ก็
ไม่ได้
ผมไม่ได้
ดีแล้ว
ไม่ได้จ่าย
ใส่บ่อย
ก็ถือว่าโอเค
ไม่ได้กำหนดเป๊ะๆ
อย่างนี้ถือว่าใส่ปกติไม่ใช่ว่าไม่ใส่บ่อยใส่ปกติไม่น้อยไปไม่มากไป
แล้วแล้วอย่างนี้ปกติไหมครับ
<laughs> อันนี้คือคือฆ่าแมลง
อันนี้ธรรมดาเพราะว่าผมยังไม่ทันได้ฉีดเนาะ
ใช่
ว่า
ให้เขากินมั่งเหอะเลี้ยงเขาไว้มั่งไม่งั้นร้านเคมีเกษตรจะขายให้ใคร
ทาง
เนี่ยถ้าเป็นระบบ ไอ เอ ที นะคะเนี่ยต้นเนี้ยใบมันเริ่มเพใช่ไหมแต่อันนู้นมันเริ่มจะอ่อนอันนู้นเริ่มจะอ่อนถ้าเป็น ไอ เอ ที นะใบมันพอพอเราไล่อะพอเราเราเติมปุ๋ยให้เขากินให้เขากินเหมือนกันอ่ะ คืออย่างสิบหก สิบหกเนี่ยมันแล้วแต่กำลังต้นที่จะดูดไปกินเพราะว่าเรามีให้เขากินสามอย่าง ต้นนี้มันอยากจะกินตัวกลางมันก็กินตัวกลางต้นนี้มันอยากกินตัวหน้ามันก็กินหน้าต้นนี้อยากกินหลังมันก็กินหลังเนี่ยแต่ระบบ ไอ เอ ที คือ เธอหิวตัวเธอมีกำลังที่จะดูดอันไหนฉันไม่สน
อืม
เหมือนเหมือนเปรียบอะน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำส้มอ่ะสามอย่างใส่กัน ถ้าถ้าบางคนกินแม่งสามน้ำเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าในโต๊ะเนี่ยมีน้ำเปล่าอย่างเดียวเราก็ต้องกินน้ำเปล่า ใช่ป่ะ
ครับ
อ่า ไอ เอ ที ก็จะเป็นอย่างนั้นคือช่วงเนี้ยฉันฉันจะทำใบฉันต้องให้เธอกินตัวไนโตรเจนอ่ะช่วงนี้ฉันจะเอาดอกฉันต้องให้เธอกินฟอสฟอรัสคือพืชไม่สามารถเลือกได้แต่ถ้าใส่สูตรเสมอพืชมันจะเลือกได้ แล้วทีนี้พอถ้าเป็นของ ไอ เอ ที นะพอพอพอเราเดินปุ๋ยตามช่วงเนี่ย มันจะเป็นระบบเลย มันจะใส่แบบ ตรงจังหวะเลยใบมันจะเพพร้อมกันใบมันจะแก่พร้อมกันอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงจะพอดีลงจากรถแล้วไม่รู้ไงเลยไม่ได้เอาโบชัวลงมา
ครับ
<laughs>
ไปไปที่กระท่อมก่อนไหม
ครับครับไป
อืมอืม
คุย
ไปที่กระท่อมก็ได้